สวัสดีนักลงทุนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะทองคำในรอบบ่ายวันนี้อย่าลืมนะครับใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเทรดทองคำในระยะสั้นๆโดยอาศัยปัจจัยทางพื้นฐานและก็เทคนิคผสมรวมกันเนี่ยนักลงทุนสามารถแอดไลน์ดีด้านล่างได้เลยนะครับและในส่วนของคอร์สเรียนเทรดดัชนีกับอาจารย์พี่หมีครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์อีกทางเลือกหนึ่งที่ตอนนี้มาแรงมากๆเลยนะครับดัชนีในตลาด Wall Street ครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยครับเรามาทำการอัปเดตสถานะตลาดกันสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงบ่ายวันนี้สกุลเงินนิวซีแลนด์ GBP ยูโรเนี่ยยังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางสะท้อนให้เราเห็นเลยว่าตลาดยังไม่ได้มีความวิตกกังวลแต่อย่างใดเกี่ยวกับปัจจัยลบนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าตัว US ดอลลาร์นี้เนี่ยยังอยู่ใกล้ชิดบริเวณที่ท้ายของตารางยังไม่ค่อยมีกำลังเหมือนกันครับทุกท่านเราไปดูในส่วนของตัวสำนักข่าว Forex Live นะครับมีการรายงานส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจทั้งนั้นเลยนะครับอย่างในวันนี้ก็มีการรายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อใหม่จากประเทศเยอรมนีซึ่งจำนวนเนี่ยถือว่าลดน้อยลงมากๆเลยนะครับก็คือ 652 รายเป็นตัวเลขของผู้ติดเชื้อใหม่แล้วก็ 93 รายจะเป็นตัวเลขของผู้เสียชีวิตครับทุกท่านถือว่าตัวเลขติดเชื้อลดน้อยลงมาจริงๆครับแล้วก็ไปดูการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจกันนะครับทางด้านของประเทศเยอรมนีได้มีการออกมาปล่อยตัวเลขนะครับ Final CPI ผลปรากฏว่าออกมาเนี่ยนะครับคล้ายคลึงกับครั้งก่อนหน้าเลยซึ่งเป็นตัวเลขรายปีครับออกมาที่ 2.5% เท่าเดิมครับขณะที่ทางฝั่งของสหราชอาณาจักรนะครับรายงานตัวเลขเกี่ยวกับผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวตัวนี้ออกมาติดลบ 92.6K เมื่อเทียบกับครั้งก่อนหน้าที่ประมาณ 15.1K นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นผลดีต่อสกุลเงินปอนด์เหมือนกันอย่างไรก็ตามครับนักทุนตลาดยุโรปยังไม่ได้เปิดทำการอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องรอระยะเวลาช่วง 14 นาฬิกาอีกสักนิดหนึ่งนักทุนยังคงต้องจับตาดูสกุลเงินปอนด์ด้วยนะครับว่าจะเผชิญกับแรงเทขายทำกำไรหรือไม่ถ้าหากว่าดอลลาร์ยังอ่อนแบบนี้เปิดตลาดยุโรปมาแล้วสกุลเงินปอนด์ไม่ได้ร่วงก็มีโอกาสที่จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาได้ครับทีนี้เรามาดูแนวโน้มทิศทางราคาทองคำกันสักนิดหนึ่งนะครับนักลงทุนแต่ว่าเริ่มต้นจากในส่วนของตัวยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเลยครับในปัจจุบันตั้งแต่มีการปรับตัวอ่อนค่าในช่วงเช้าที่ระดับประมาณ 1.5% ร่วงลงมาตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับวิ่งอยู่ที่ระดับ 1.484% ดัชนี Dollar Index ครับทุกท่านยังคงมีการปรับตัวอ่อนค่าลงต่อเนื่องนะครับเป็นเวลา 5 ชั่วโมงแล้ววิ่งลงมาแตะบริเวณ low ซึ่งเป็นแนวรับที่เคยทำไว้ตั้งแต่วันที่ 14 นะครับก็คือเมื่อวานนี้ที่ระดับประมาณ 90.414 ครับต้องลุ้นนะทุกท่านจะหลุดหรือเปล่าถ้าไม่หลุดแสดงว่าดอลลาร์ยังอยู่ในกรอบราคาแนวรับที่เราให้ไว้เมื่อเช้าก็คือ 90.414 จุดนี้เลยแล้วก็แนวต้านด้านบนคือ 1.613 ถ้าหากไม่หลุดเขาอาจจะมีการเด้งแถวนี้บรรดาสกุลเงินหลักโดยเฉพาะยูโรอาจจะต้องระมัดระวังแต่ถ้าหลุดกรอบตรงนี้ไปได้แสดงว่ามีโอกาสแล้วครับทุกท่านที่บรรดาสกุลเงินหลักของเราเนี่ยจะฟื้นอย่างเห็นได้ชัดเลยตัดภาพมาที่ในส่วนของตัวราคาทองคำครับยังคงมีการปรับตัวแข็งค่าต่อเนื่องนะครับวิ่งตรงข้ามกันกับดัชนี Dollar Index เลยนะครับซึ่งก็คือขึ้นติดต่อกันมาประมาณ 5 ชั่วโมงแล้วนะครับปัจจุบันในส่วนของตัวราคาทองคำวิ่งอยู่ที่ระดับประมาณ 1,868.39 ครับทุกท่านแล้วถ้าถามถึงแนวโน้มวันนี้สำนักข่าวเนี่ยให้ไว้อย่างไรบ้างครับเรามาดูกันดีกว่าครับในส่วนของตัวนักวิเคราะห์จาก FX Street ได้ให้ในส่วนของตัวแนวต้านด้านบนในกรณีที่ราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับเบื้องต้นจะอยู่ที่ 1,880 ถัดไปจะเป็น 1,884 แต่ในทางกลับกันถ้าไม่สามารถผ่านแล้วก็ยืนได้นะครับทุกท่านแนวรับที่ทองคำมีโอกาสจะย้อนกลับลงมาจะอยู่ที่ 1,862 และ 1,858 จะถือว่าเป็น critical support นะครับเป็นแนวรับที่มีความสำคัญแล้วก็หนามากๆขณะที่แนวรับจิตวิทยาต่อไปก็จะอยู่ที่ระดับ 1,850 ครับผมและนี่ก็คือการอัปเดตสถานะตลาดประจำช่วงบ่ายวันนี้สวัสดีครับ